สวัสดีค่ะทุกคน Road Trip ของพวกเราเดินทางมาจนถึงวันที่ หก วันสุดท้ายแล้วนะคะ เราเดินทางมาจากอำเภอแม่สอดถ้ำสีฟ้าใช้ทางหลวงหมายเลข หนึ่งสอง แวะตลาดดอยมูเซอ หลังจากนั้นเดินทางต่อมุ่งหน้าไปที่นครสวรรค์เพื่อไปพิชิตยอดเขาหน่อค่ะ แล้วไว้ติดตามรับชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Its me Maan นะคะ แล้วก็พบกับแมนเองค่ะ
Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said.
ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงสี่สิบห้านาทีนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่กำแพงเพชรแล้วก็จะไปที่นครสวรรค์ต่อเนาะแม้ลงมาจากบนดอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกบนดอยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ตรงที่เราจะไปอำเภอแม่สอดอะค่ะ เราออกมาแล้วเราจะเจอแยกไฟแดงตรงถนนใหญ่เนาะแล้วเราก็เลี้ยวขวามาแล้วนะคะ ระหว่างทางมีตลาดดอยมูเซอร์เนาะก็แวะซื้อของกันนิดๆหน่อยๆค่ะเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้แวะกินข้าวเที่ยงที่ไหนเนาะกะว่าเดี๋ยวจะไปกินกันที่แคมป์ที่เดียวเลยนะคะ ก็คือที่เขาหน่อแต่ยังไม่แน่ใจนะว่าจะจอดนอนตรงไหนกันเนาะก็ไว้เดี๋ยวติดตามดูแล้วกันค่ะ ตรงที่ตลาดดอยมูเซอร์ของแบบผลไม้ผักสดอย่างเงี้ยเยอะมากอะโวคาโดเยอะมากนะคะสตรอเบอรี่เยอะมากพวกผักสลัดอะไรอย่างเงี้ยก็มีเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วราคาก็แบบไม่ได้แพงมากด้วยนะ แม้น่ะซื้อเป็นสตรอเบอรี่มานะ หวานอร่อยเลยแหละ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอาไปกินกับเพื่อนๆที่มาด้วยกันทริปนี้นะคะ รอบนี้ประทับใจคุณทัพทิมมากเลยนะ คือจริงๆอ่ะไม่อยากจะพูดถึงคุณทัพทิมวันนี้ เพราะว่าเรายังเหลืออีกวันหนึ่งเนาะเรายังไม่ได้แบบเรายังไม่ได้เริ่มต้นเดินทางกลับบ้านแบบจริงๆจังๆกลัวชมคุณทัพทิมไปแล้วแล้วคุณทัพทิมจะแบบเอองอแง แต่ว่ากลับไปน่าจะต้องได้ไปเช็คตัวเทอร์โบอะค่ะ
Leaving me just like the winter snow. Tell me and be honest. Tell me, should I've known that you'd be leaving?
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสิบนาทีนะคะ เราถึงที่เขาหน่อแล้ว สวยมากๆเลยอ่ะจำไม่ได้เลยว่าตอนนั้นที่มาเนี่ยมันสวยขนาดนี้นะโอ้เหมือนตอนนั้นนั่งในรถตู้แล้วก็ไม่ได้สนใจอ่ะเขาบอกมาที่เขาหน่อก็มา เหมือนมีงานน่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกอ่ะสวยมากๆเลย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไร
สบายก็ได้ไปทางโน้นก็ได้ก็นั่งพักท่อมน่ะ วิวข้างวิวเขา เอาจอดได้
ถึงที่ตั้งแคมป์แล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่เขาหน่อเนาะแล้วก็โชคดีมากๆเลยได้ที่กลางพอดีนะคะ อันนี้พี่ใหญ่ของเราแวนทูโกค่ะ คุณทัพทิมนะคะ น้องยาย่า mini yellow van ค่ะ แล้วก็แวนลุงไปไหนนะคะ แล้วดูวิวข้างหลัง สวยมากแล้วก็คุณป้าบอกว่าเดี๋ยวจะมีค้างคาวออกมาตรงฝั่งนี้นะ เราได้ จอดอยู่ตรงฝั่งที่จะเห็นค้างคาวพอดี ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะ น้องเขาจะออกมาตอนประมาณไม่เกินหกโมงเนาะก็ นั่นแหละค่ะ
บรรยากาศที่แคมป์วันนี้สวยมากๆค่ะ เรามาแคมป์กันที่บ้านไร่ทองคูณ จุดนี้เราจะเห็นค้างคาวออกจากถ้ำช่วงเย็นแล้วก็ออกมาเยอะมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะปลูกเป็นพวกดอกไม้ค่ะ เพราะว่าเขาต้องปลูกอะไรที่น้องลิงเขาไม่กินค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะ เหมือนมาขอนอนพักในสวนของผู้ใหญ่ที่เรารู้จักเลยค่ะ ใครผ่านมาแถวนี้แวะกันมาได้นะคะ ติดต่อกับทางที่แคมป์กันดูก่อนนะคะ
ข้าวเราไม่ เกลือกันที่แล้ว ลูกค้าโทรมาดูมาจากโอ้ผมเจ้าหนึ่งทำถูกวันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวไม่ได้
เดี๋ยวขยับก่อนแป๊บนึงนะ
ก็ไม่เอา
นิดนึงกี่เซน
แบบไหนของพี่ยังได้อยู่
โอ้ โอ้ยอ่ะ
ปล่องตรงนู้นกับตรงนี้นะครับ
นู่นน้องออกมาจากปล่องนู้น วันนี้น่าจะต้องชาร์จ สามคืนที่ผ่านมาคือ ไม่ได้เปิดเลย เปิดแค่คืนแรกจริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้แล้วแบตมันหมดแล้วตอนนี้ แต่ว่าวันนี้เราอยู่ ด้านล่างแล้วเนาะแมนคิดว่า น่าจะร้อน เดี๋ยวไปฟัง ชาร์จก่อนนะ
กิฟไปไว้ริมนี้ทุกครั้งเลย
เพราะว่าของพี่ของพี่มันสุก
หนูชาร์จแบตอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่ได้ชาร์จนี่ได้ไม่ต้องเกรงใจไฟมันฟรี
ใช่
นี่พี่วิ่งไปวิ่งมาก็เต็มอีก
มันเอาของกินไปไม่เป็นไรหรอกมันเอาของที่เราจะต้องทำงานไงนี่แหละมันใส่ได้หลาย เฮ้ย
แห้งเลย
เอาพี่ไปเป่า
ไม่ไม่เป็นไรห้อง ห้องเก็บ
ไม่ไปเป่า เอา พี่
ตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวแมนกำลังจะนอนเนาะ อาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อตอนช่วงเย็นแบบบรรยากาศดีมากนะคะคือเรามาจอดตรงฝั่งที่เห็นตรงปากถ้ำค้างคาวพอดีเนาะเราก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศตอนค้างคาวออกจากถ้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ ขึ้นเขาหน่อกันแต่เช้าเลยน่าจะประมาณแบบตีห้า เริ่มเดินกันนะคะแล้วเดี๋ยว มาดูกันค่ะแม้นะเคยขึ้นเขาหน่อมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าตอนนั้นนะแม้นะไม่ได้ขึ้นตรง ที่เป็นเหมือน ยอดสุดนะคะที่เป็นตรงแบบหินปูนแล้วอะเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ครั้งนี้จะเป็นยังไง <laughs> จำได้เลยว่าครั้งที่แล้วขึ้นไปคือแบบ ปวดขามากแล้วก็ล่าสุดที่เราไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่น้ำตกคลองลานนะคะก็ยังปวดขาอยู่เลยแล้วก็วันนี้เป็นวันที่หกแล้วเนาะ ขับรถมาหลายวันแล้วเหมือนกันค่ะตอนนี้เราอยู่ที่นครสวรรค์ ก็สนุกดีค่ะ แต่ว่าเดินทางหลายวันเนาะมันก็จะมีอาการเพลียๆอยู่แล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าก็เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ได้เลย อ๋อเขา
ขอบคุณครับ จะขึ้นไปเดินครับ ใช่พี่
เราไปได้ที่จอดอยู่ในวัดเขาหน่อนะครับ เราเข้าไปในประตูวัด
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะคะ เรากำลังเดินขึ้นเขาหน่อกันเนาะ อู้อู้อู้ เดินมาน่าจะ ครึ่งทางแล้วไหม สู้ๆสมาชิกของเรา ข้างล่าง
จะไม่หันหลังไปมองเด็ดขาด
อีก
พิม
หนึ่งขั้นบันได
ถ้าพิมพ์มาถึงขนาดนี้แล้วพิมพ์ต้องขึ้นตรงนี้แล้ว
โอ้ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเห็นกันไหมไม่รู้ ถึงแล้ว
ในที่สุดก็เดินมาจนถึงค่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้เก็บภาพตอนขึ้นชันๆเลยเพราะว่ากลัวมากขาสั่นไปหมดนะคะ มีเดินถอยหลังด้วย แต่ก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่วันนี้ได้ข้ามผ่านจุดนั้นมาแล้ว เย้
ตอนนี้แมนอยู่บนที่ยอดเขาหน่อแล้ว ดีใจมากเพราะว่าครั้งที่แล้วมาแมนไม่ได้ขึ้นมาข้างบนเนาะ และนี่ก็ธงชาตินะคะ ที่เราเห็นตอนที่เราอยู่ข้างล่างนะคือเขามันสูงมากวิวข้างบนสวยมากนะแต่ว่า เอาตรงๆเลยคือทางแบบเสียวเสียวมากๆเลยยิ่งเป็นคนกลัวความสูงยิ่งหวาดเสียวนะคะ
กิฟยีแล้วก็แม็กเตรียมขนมปังแล้วก็อะโวคาโดขึ้นมากินกันด้วยค่ะ แมนก็เลยอาสาปอกให้นะคะ ได้ผ่านจุดยากๆแล้วมานั่งกินอะไรกันแบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบค่ะ ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากเลยค่ะ หัวเราะกันเยอะมาก เอาเข้าจริงๆแมนก็ยังชอบการเดินทางกับเพื่อนๆอยู่นะ แต่เพราะโตขึ้นค่ะ เวลาและการดำเนินชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกัน จะมาเจอกันแต่ละทีก็ยากมากขึ้นนะคะ ทำให้ซะส่วนใหญ่เนี่ยเลยได้ออกเดินทางคนเดียวแต่ก็เพราะว่าแม้ได้ออกเดินทางคนเดียวเยอะขึ้นค่ะ ทำให้แม้น่ะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ
ใครมา แล้วก็มีคนเขาเอาอาหารพวกผักไอ้พวกผลไม้ที่ที่พี่บอกอ่ะเขาเอามาให้ลิงแถวเนี้ยมันจะมีลิงอีกกลุ่มหนึ่งแถวเนี้ยที่
อ๋อ
ที่มัน ไม่ค่อยได้กินไงเพราะว่ามันจะไปกินอยู่กลุ่มทางนู้นลิงอ่ะจริงๆอ่ะมันลิงมันจะมีเป็นฝูงนะ
อ๋อ
เหมือนที่ลพบุรีที่เราเคยได้ยินข่าวป้าที่ลิงมันยกพวกตีกันอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใช่ มันจะแบ่งกลุ่มกันอย่างนี้แหละมันจะมันจะ
ลิงยกพวกตีกัน
ใช่ลิงมันจะเฮ้ยระวังขานิดนึงนะครับพี่ซ้ายมันเป็นก้อนหินหลบนิดนึง
Was it all?
ตอนนี้แมนอยู่ที่สิงห์บุรีนะคะ เป็นเวลาหกโมงแล้วนะ แมนกำลังขับรถกลับบ้านที่ปทุมธานีนะคะ แมนแยกจากมินิ Yellow Van Van to Go แล้วก็แวนลุงไปไหนแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนประมาณ บ่ายสี่โมงครึ่งนะคะที่นครสวรรค์ เพราะว่าแวนทูโกเนี่ยก็ไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ ไปทางเส้นโคราชเนาะแมนกับแม็กแล้วก็แวนลุงไปไหนเนี่ยมาทางเส้นกรุงเทพเหมือนกัน แต่ว่าเราตัดสินใจไม่ได้ขับมาด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราบางทีก็เหมือนจอดพักไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือต่างคนต่างกลับบ้านแล้วเนาะก็เลย ตกลงว่าแยกย้ายกันตั้งแต่ที่นครสวรรค์นะคะทริปนี้สนุกมากๆนะคะ เราเดินทางกันทั้งหมดแบบเจ็ดวันเต็มๆเลยนะคะ เราเริ่มกันที่ปทุมธานีเนาะแล้วก็ไปที่กำแพงเพชรนะคะ น้ำตกคลองลานนะคะ จากที่ใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ แล้วเราก็ไปต่อที่ท่าเรือแม่ตะวอ มีข้ามไปที่ฝั่งพม่าด้วยนะคะ แล้วก็ข้ามกลับมาเนาะแต่ไม่ต้องแลกพาสปอร์ตหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้ผ่านตรงด่านตรวจหรืออะไรนะคะ แล้วก็ไปตรงแค่หมู่บ้านที่เขาอยู่ตรงริมน้ำไปกินอาหารของเขาแล้วก็เดินบริเวณรอบๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขับไปนอนกันที่ถ้ำสีฟ้าเนาะหนึ่งคืนไปนอนที่สำนักสงฆ์นะคะ เพราะว่าเราไปถึงเย็นแล้วเนาะแล้วหลวงพ่อท่านก็ กรุณามากๆนะคะ ให้เราจอดนอนค้างคืนได้เพื่อที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมในถ้ำสีฟ้าได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ แมนก็เดี๋ยวแปะเอาไว้ให้นะคะทริปนี้ไม่อยากให้พลาดเลย สวยๆทั้งนั้นเลยบรรยากาศดีมากๆทุกๆที่เลยนะคะ แล้วแมนอาจจะมีทำเป็นคลิปรีวิวนะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็คุยเกี่ยวกับเส้นทางนะคะ ว่าแมนไปเส้นทางไหนบ้างเนาะถ้าเกิดอยากให้แมนทำคลิปรีวิวเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะคะ หรือว่าถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้เหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะที่แมนขึ้นเขาหน่อไปเนาะช่วงตอนประมาณหกโมงเช้านะคะ ฟ้ายังมืดอยู่เลยเนาะจากที่แมนได้บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะว่าที่เขาหน่อเนี่ยแมนเคยมาขึ้นแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าครั้งนั้นน่ะแมนเดินขึ้นไม่ถึงยอดที่เขาหน่อนะคะ เพราะว่า แมนกลัวแมนกลัวความสูงนะคะ คือมันมันน่ากลัวมากๆอ่ะแต่ว่าวันนี้แมนทำสำเร็จนะคะ มีคลิปบางส่วนที่แมนอัดมานะคะ คือเสียงมีปัญหาเนาะแมนก็เลยอาจจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับความรู้สึกที่ ที่แมนรู้สึกนะตอนตอนนั้นตอนที่แมนขึ้นไปบนที่เขาหน่อนะคะ ก็ อยากจะเล่าให้ฟังครั้งนี้มันเหมือนแมนได้ก้าวข้ามผ่านแบบความกลัวไปอีกไปอีกขั้นหนึ่งอะค่ะ คือมันดีใจมากๆเลยนะมันมันมันเหมือนมันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเลยอะแล้วครั้งนี้อะค่ะ คือแมนอะได้ข้ามตรงจุดที่ครั้งที่แล้วอะแมนอะ เหมือนตัดสินใจไม่ไม่ไม่ขึ้นไปต่อนะคะแล้วก็นั่งรอน้องๆที่ไปด้วยกันคราวนั้นนะอยู่ตรงที่แบบตรงตรงผาตรงนั้นนะคะแต่ว่าครั้งเนี้ยแม่น่ะตัดสินใจจะขึ้นไปเนาะ แต่ว่าพอขึ้นไปแล้วอ่ะตรงกลางบันไดที่มันเป็นบันไดลิงที่เป็นบันไดเหล็กอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะพอมันเป็นตรงที่หน้าผาคือมันยิ่งชันแล้วมันก็สองข้างทางเนี่ยวิวก็คือเหมือน มันไม่ได้เป็นพื้นดินแต่ว่ามันเป็นหินที่ที่ค่อนข้างจะจะชันเลยอะค่ะ แล้วพอเราเป็นคนกลัวความสูงอยู่แล้วเนี่ยพอมองลงไปเนี่ยก็คือแบบ แมนขาสั่นอยู่ตรงนั้นอะแล้วตอนแรกว่าจะเดินถอยหลังลงมานะว่าแบบไม่เอาแล้วไม่อยากไปต่อเพราะว่าพอเรามองขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยมันก็เหมือนยังไม่สุดอะมันยังต้องไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ก็เลยเหมือนหยุดตรงนั้นอะอยู่ประมาณประมาณนาทีสองนาทีอะค่ะ ถอยหลังแล้วด้วยนะถอยหลังแล้วแก้วก้าวหนึ่งอะแล้วอยู่ๆก็มีความคิดในในใจขึ้นมาค่ะว่า เออเพื่อนเราอยู่ข้างบนแล้วอะ แล้วมันอีกนิดเดียวอะแล้ว ครั้งนี้มันเป็นเหมือนโอกาสที่แบบ ได้แก้ตัว จริงๆแมนไม่อยากเรียกว่า แก้ตัวหรอกค่ะคือแมนคิดว่าคนเราอ่ะความสามารถหรือความพอใจหรือขีดจำกัดของแต่ละคนอ่ะมันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะแต่แมนพูดใน ในความรู้สึกส่วนตัวของแมนคนเดียวเลยแล้วกันคือครั้งนี้แมนตั้งใจจะขึ้นไปที่ยอดนะคะเพราะว่าแมนรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเกิดขึ้นบ่อยๆอ่ะที่แมนจะ ได้กลับมาที่เขาหน่ออีกครั้งหนึ่งนะคะแมนก็เลยตัดสินใจ เดินหน้าต่อค่ะ เพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนเนาะตอนนั้นน่ะกลัวมากๆเลยนะกลัวความสูงมากๆเลยถ้าเกิดใครแบบเป็นโรคกลัวความสูงอยู่แล้วอ่ะน่าน่าจะพอเข้าใจแมนอะแต่พอแมนได้ก้าวขึ้นไปอะค่ะแล้วไปถึงจุดที่แบบที่มันเป็นอีกขั้นหนึ่งอะค่ะแล้วแมนก็มองลงมาพอมองจากข้างบนแล้วอะ มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะมันจะมีอีกสองระดับนะคะที่เราจะขึ้นไปถึงยอดเนาะแต่พอผ่านจุดที่แมนหยุดครั้งที่แล้วเราเราขึ้นไปเนี่ย มันก็ไม่ได้น่ากลัวแบบนั้นอีกแล้วอะค่ะมันเหมือนชีวิตคนเราเหมือนกันนะที่ บางที มันมีจุดที่ยากมากๆในชีวิตอะค่ะ มันเป็นความยากที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถก้าวข้ามผ่านความรู้สึกนั้นไปได้แน่ๆแต่พอสุดท้ายแล้วอะเราได้ก้าวผ่านมันมาจริงๆอะ แล้วเรามองย้อนกลับไปอะ มันชอบมีความรู้สึกแบบนี้เสมอเลยว่า เออเราเก่งมากเลยนะแล้วก็ มันพอข้ามขึ้นมาแล้วมองลงไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนที่ เรากลัว ที่จะตัดสินใจ ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอะค่ะเออมันไม่แน่ใจอะว่าว่าว่า ว่าเป็นกันไหมอ่ะแต่วันนี้มันเป็นความรู้สึกที่ที่แมนรู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยอ่ะแมนว่ามันคือว่ามีคนรอบข้างที่แบบอยู่ข้างบนนั้นอยู่นะคะแล้วเราก็อยากขึ้นไปหาเขาด้วยนะคะอยากขึ้นไปดูวิวข้างบนด้วยแล้วก็อยากไปมีช่วงเวลากับเขาอยู่บนนั้นนะคะเราก็เลยเหมือนตัดสินใจว่าเออเราจะขึ้นไป แม้ว่ามันก็คล้ายๆกับชีวิตคนเรานะ การที่เราจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะค่ะการที่เรามีคนที่เข้าใจคอย support เราแล้วก็ support เราใน ในจุดที่เราต้องการจริงๆอะค่ะคือบางครั้งอะการ support มันไม่ได้จำเป็นว่ามันต้องพูดกระตุ้นหรือว่า หรือว่าพูดอะไรเยอะแยะอะคืออย่างเมื่อเช้าอะค่ะก็ไม่ได้มีใครแบบ บอกว่าเออขึ้นมาเลยแบบมันไม่ได้น่ากลัวหรืออะไรอย่างนี้เลยนะไม่มีเลยนะคือเหมือนต่างคนต่างแบบโฟกัสแล้วก็ตั้งใจเดินในส่วนของตัวเองอะค่ะแต่มันเหมือนตัวเราเองอะที่แบบเฮ้ยอยากขึ้นไปอะอยากขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออ มันเหมือนการมี คนเดินไป ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอะไรที่ ที่รู้สึกดีนะแล้วแมนก็ชอบการที่แบบ เดินทางแบบนี้มากๆเลยนะคะไม่จำเป็นต้องผลักดันอะไรกันขนาดนั้นเลยอะค่ะแต่ว่าต่างคนต่างรู้ความพอดีของแต่ละคนแล้วก็ตัดสินใจเดินในทางของแต่ละคนที่ แต่ละคนคิดว่ามันเหมาะกับตัวเองนะคะ แมนว่ามันเป็นอะไรที่ ที่น่ารักมากๆเลยอะตอนนี้แมนก็แยกกับทุกคนแล้วด้วยเนาะ แอบเงาๆเหมือนกันนะเพราะว่าอยู่ด้วยกันยาวๆแบบเจ็ดวันเจ็ดคืนอ่ะแล้วตอนนี้ก็คือต้องมาขับรถคนเดียวกลับบ้านนะคะแล้วถ้าเกิดใครนะคะได้ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ทั้งหมดด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะทริปนี้แมนประทับใจมากๆเลยนะแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าชอบไม่ชอบยังไงนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แมนก็เดินทางคนเดียวเนาะไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบเดินทางกับใครเท่าไหร่นะคะครั้งนี้ก็เป็นโอกาสดีมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมาร่วมทริปกับคนอื่นๆนะคะ แมนสนุกมากเลยไม่รู้ว่า ชอบกันไหมแล้วอยากให้แมนทำคลิปแบบนี้อีกไหมนะคะยังไงคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการเดินทาง Road Trip ยาวของเราครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าหากชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปการเดินทางครั้งต่อไปของแมนค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ